หน่วยที่ 8 หนูน้อยนักสัมผัส เรื่องการสัมผัส สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีเด็กๆ ระดับชั้นอนุบาล 2 ทุกๆคนเลยนะคะ ในวันนี้เป็นวันสุดท้ายของสัปดาห์นะคะเด็กๆ วันนี้เป็นวันศุกร์ที่ 23 เดือนกรกฎาคม พศ 2564 ค่ะ และในวันนี้เราจะมาเรียนรู้กันเรื่องการสัมผัสนั่นเองนะคะ ก่อนที่เราจะไปเรียนกัน เราไปทายภาพปริศนากันนะคะ ไปกันเลยค่ะ นี่ค่ะ เด็กๆเห็นเป็นรูปภาพอะไรคะ รูปภาพอะไรนะ งั้นเรามาเปิดพร้อมกันเลยนะคะเด็กๆ 1 2 3 ภาพมือนั่นเองค่ะ แล้วมือของเรามีไว้ทำอะไรคะเด็กๆ ถูกต้องแล้วค่ะ มีไว้สำหรับหยิบจับหรือในการสัมผัสนั่นเองค่ะ เด็กๆจ๋าผิวหนังของเราก็สามารถสัมผัสได้ด้วยเหมือนกันนะคะ เพราะว่าคนเรามีประสาทสัมผัส 5 ด้าน มือและผิวหนังก็เป็นประสาทสัมผัสที่รับรู้ความรู้สึก นุ่ม แข็ง เย็น ร้อน เปียกและแห้งได้นั่นเองค่ะ คุณครูก็มีตัวอย่างสิ่งของมาให้เด็กๆดูด้วยนะคะ เด็กๆลองคิดตามนะคะว่าเมื่อเด็กๆได้สัมผัสแล้ว เด็กๆจะรู้สึกอย่างไร ไปกันเลยค่ะ ค่ะ อย่างที่หนึ่งนะคะก็คือสำลีค่ะ เด็กๆคิดว่าเมื่อเด็กๆได้ลองสัมผัสแล้วเนี่ย เด็กๆจะรู้สึกอย่างไรคะ นุ่มและก็นิ่มใช่ไหมคะ ถูกต้องแล้วค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ อย่างที่สองคืออะไรคะ ก้อนหินนั่นเองค่ะ แล้วเด็กๆคิดว่าเมื่อเด็กๆได้ลองสัมผัสแล้วเนี่ย เด็กๆจะรู้สึกอย่างไรคะ แข็งแล้วก็หนักด้วยใช่ไหมคะ เก่งมากๆเลยค่ะ ค่ะ และต่อไปนะคะ คุณครูจะให้เด็กๆดูรูปภาพสิ่งของที่มีลักษณะพื้นผิวไม่เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ ผ้าขนหนูและแผ่นสกอตไบรท์ เด็กๆทราบไหมคะว่าผ้าขนหนูกับแผ่นสกอตไบรท์เนี่ยแตกต่างกันอย่างไร เดี๋ยวคุณครูจะบอกให้นะคะ ผ้าขนหนูมีผิวสัมผัสที่อ่อน นุ่มแล้วก็นิ่มนะคะ แต่ถ้าเป็นแผ่นสกอตไบรท์มีผิวสัมผัสที่หยาบ ผิวขรุขระ ผิวไม่เรียบนั่นเองค่ะ นี่คือความแตกต่างระหว่างผ้าขนหนูกับแผ่นสกอตไบรท์นะคะ ความแตกต่างก็คือผิวสัมผัสของมันนั่นเองค่ะ ค่ะ คุณครูก็ขอสรุปนะคะ การสัมผัสพื้นผิวของสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเรา ว่ามีลักษณะนุ่ม แข็งผิวเรียบ ผิวขรุขระ สามารถแยกแยะได้ด้วยการผ่านการสัมผัสทางมือและผิวหนังนั่นเองค่ะ ค่ะ และคุณครูก็มีคำถามมาให้เด็กๆได้ตอบ 2 ข้อนะคะ ข้อที่ 1 นะคะ ให้เด็กๆบอกอวัยวะที่ใช้สัมผัส และข้อที่ 2 ผ้าขนหนูกับแผ่นสกอตไบรท์เนี่ยมีผิวสัมผัสแตกต่างกันอย่างไร เด็กๆอย่าลืมอัดคลิปวิดีโอตอบคำถามมาให้คุณครูได้ดูนะคะ คุณครูจะรอฟังเด็กๆตอบอยู่นะคะ และสำหรับวันนี้คุณครูต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะคะ เด็กๆจ๋าเดี๋ยวท้ายคลิปคุณครูจะอธิบายใบงานสำหรับวันนี้ให้เด็กๆได้ฟังกันด้วยนะคะ ค่ะ และนี่ก็คือใบงานสำหรับวันนี้นะคะคำสั่งนะคะให้นักเรียนเป่าสีตามจินตนาการ เด็กๆก็ต้องหยดสีโปสเตอร์หรือว่าสีน้ำนะคะที่ตนเองชอบ และใช้หลอดดูดเป่าสีไปตามทิศทางที่ตนเองบังคับให้ไปโดยใช้แรงเป่านั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเด็กๆ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าในหน่วยการเรียนเรื่องต่อไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ